สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้ผมพามาที่อำเภอปทุมรัฐครับท่านผู้ชมนี่ถนนใหญ่มากถนนเมนหลักนะครับผมติดติดกับรีสอร์ทนี้เลยนะครับผมบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมสามห้องนอนหนึ่งห้องพระสองห้องน้ำแล้วก็ครัวครับผมหน้ากว้างสิบเมตรท่านผู้ชมลึกสิบสามเมตรพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองตารางเมตรครับท่านผู้ชมครับท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้ครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผมศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผมนี่เรามาดูระเบียงกันก่อนครับเข้ามาเลย หลังนี้ลูกค้าครับด้านหน้าครับ เลือกเป็นม้านั่งแล้วก็มีพนักพิงสแตนเลสเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าขอเพิ่มนี่ครับท่านผู้ชมนำเสนอมากเลยครับอันนี้คือเป็นตู้ครับลูกค้าจะเอาใส่รองเท้านะครับ ตู้ใส่รองเท้าที่ติดกับม้านั่งแบบนี้ครับท่านผู้ชมจุดเด่นของบ้านหลังนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็หิน อันนี้เรียกเป็นหินเคนไซครับเป็นหินหินเทียมนะครับผมอันนี้ลูกค้าขอเพิ่มเข้ามาในรายการนะครับด้านหน้านี่ครับเมตรห้าสิบครับผู้ชมเมตรห้าสิบคูณหกเมตรห้าสิบครับระเบียงนี้นะครับผม ขยับเข้ามาข้างในครับห้องรับแขกอันนี้นะครับผมสามเมตรท่านผู้ชมแต่ว่าห้องรับแขกหลังนี้ดูกว้างๆครับแต่ว่าสามเมตรมันดูกว้างเพราะว่าคือมันรูปตัว L เข้าไปข้างในนู่นเลยครับท่านผู้ชมรูปตัว L เข้าไปครับ ไปให้เป็นคอริดอร์เดินเชื่อมครับอันนี้ห้องรับแขกครับท่านผู้ชม แล้วก็เดินเชื่อมไปข้างใน หันหน้าครับเข้าตัวบ้านด้านซ้ายมือจะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับด้านขวามือนี่คือจะเป็นหนึ่งห้องพระครับอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนกับห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับท้ายสุดเป็นครัวครับผู้ชมนี่ครับฟังก์ชันสามห้องนอนครับท่านผู้ชมสองห้องน้ำนี่ห้องพระนี่นะครับแล้วก็ห้องครัวครับท่านผู้ชมครับงบประมาณตอนนั้น หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทครับว้าวมากครับงบประมาณเก่านะครับมีเพิ่มเติมมานิดนึงครับงบประมาณ หนึ่ จุดหกห้า ล้านบาทครับพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรครับท่านผู้ชมสนใจโทรหาผมได้เลย ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม จากห้องรับแขกครับด้านซ้ายมือขออนุญาตมาดูห้องพระนะครับท่านผู้ชมครับของลูกค้าครับ นี่ครับความกว้างก็สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับอันนี้ก็ไม่เล็กนะครับ ถัดมาคือผมจะรีวิวด้านซ้ายมือของตัวบ้านหมดเลยนะครับผม นี่ครับ ห้องนอนนี้ลูกค้าก็ติดแอร์ติดผ้าม่านใส่ตู้ ใส่ใส่เตียงครับ <coughs> ขออภัยครับเรียบร้อยแล้วครับ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรครับหลังนี้คือสีภายในเป็นสีเบอร์ที่คูครับเบอร์หนึ่งสามห้าขีดหนึ่งนะครับผม ถัดไปด้านซ้ายยาวๆเลยครับนี่มาด้านหลังสุดเลยครับเดินมาเจอห้องน้ำก่อนครับเราแวะดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำก็ดูเรียบๆนะครับ ลูกค้าเลือกใช้อ่างอีกรุ่นหนึ่งครับไม่ใช่ของเรานะครับผม เป็นอ่างที่ตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์ครับดูเรียบหรูครับ ถัดมาด้านซ้ายมือสุดในสุดของบ้านเลยครับเป็นห้องนอนที่สองครับนี่ครับลูกค้าก็เอาเตียงมาตั้งไว้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งานนะครับผ้าม่านสวยงามครับผมกระเบื้องลูกค้าเลือกแนวสะอาดสะอาดนะครับออกสีโทนขาวๆนะครับ ฝั่งด้านซ้ายแล้วด้านขวานี่จะเป็นห้องนี้จะเป็นห้องนอนลูกค้าลูกค้าเข้ามาอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่อยากอะไรเท่าไหร่คือในนี้จะมีหนึ่งห้องนอนครับแล้วก็หนึ่งห้องน้ำครับอันนี้ขออนุญาตไม่โชว์นะครับผม เดินยาวมาครับถึงในสุดเลยครับจะเป็นครัวครับอันนี้จะเป็นครัวใช้ บานเลื่อนนะครับปิดเปิดแบบนี้นะครับเปิดเข้ามาครับครัวในสุดเลยครับผมครัวนี้ก็จะ กว้างประมาณสามเมตรท่านผู้ชมครับสามคูณหกเมตรห้าสิบท่านผู้ชมแล้วด้านหลังก็จะมีบันไดเดินไปข้างหลังครับถ้าเกิดว่าดูมุมสูงท่านผู้ชมครับลูกค้าจะต่อครัวด้านหลังไว้เรียบร้อยไปแล้วครับเป็นครัวลาวหรือว่าไว้ทำตากผ้าตากผ่อนประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็บ้านหลังนี้สวยและมี character อีกโดดเด่นอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญครับนี่ครับพื้นอันนี้ต่างระดับนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือลูกค้าขอเป็นพื้น drop ลงครับต่างระดับลงประมาณสักสิบเซนครับผม นี่ครับท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นยังไงบ้างครับถูกอกถูกใจขนาดไหนครับถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกว่าสวยงามครับเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างหนึ่งของบ้านนี้คือนี่ครับฝ้าครับ ฝ้า ฝ้านี้ครับโอ้โหกี่ชั้นดีครับนี่ก็คือกรอบนอกก็สอง step ครับมีด้านในอีกครับ ฝ้าหลังนี้อลังการการสร้างมากครับ นี่ครับอันนี้ชอบใครชอบมันนะครับเรื่องฝ้าแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสีบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมอย่างสีภายในอย่างที่บอกไปแล้วครับสีภายนอกนะครับเป็นสีเทาอ่อนๆสีเข้มกว่าเพื่อนในบ้านหลังนี้ครับเป็นเบอร์หนึ่งสี่สี่ขีดสองนะครับผมแล้วก็สีภายนอกบ้านหลังนี้ครับจะเป็นเบอร์ จี ดับเบิลยู แปดแปดศูนย์ศูนย์นะครับท่านใดสนใจแวะช็อปเบเยคูได้เลยนะครับผมมีทั่วประเทศนะครับแล้วก็วัสดุอุปกรณ์หลักอย่างกระเบื้องหรือว่าหลังคาครับจากโฮมวันศรีสะเกษครับท่านใดอยากซื้อของก็คลิกที่เพจโฮมวันศรีสะเกษได้เลยครับเขามีสาขาที่อุบลด้วยนะครับอุบลมุกดาหารอำนาจเจริญครับมีหมดเลยนะครับ ใกล้ที่ไหนแวะที่นั่นได้เลยครับ อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้ครับกว้างสิบเมตรครับลึกสิบสามเมตรนะครับผมท่านใดที่อยากสร้างบ้านประมาณนี้ครับผมผมมองว่าหน้าที่ดินกว้างประมาณสักสิบสี่เมตรนะท่านผู้ชมครับลึกประมาณสักยี่สิบเมตรน่าจะพอเหมาะพอเจาะครับแต่ว่านี่คือตัวเลขน้อยสุดครับถ้ามีมากกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมท่านใดเห็นว่าบ้านหลังนี้สวยและคุ้มค่าครับงบประมาณตอนนั้น หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับผม หนึ่งห้องรับแขกครับผมสามห้องนอนนี่หนึ่งห้องพระสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวฟังก์ชันครบเลยนะครับผมโทรหาเราได้ครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผมศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับหกสามตัวท้ายครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เบอร์นี้ครับสามารถเอาไปค้นหาไลน์ได้เลยครับจะเป็นค้นหาจากเบอร์โทรครับหรือว่าติดตามเราทาง Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับทักเข้ามาในข้อความคุยกันได้ครับว่าจะได้บ้านส่งไหนส่งภาพส่งรูปเข้ามามาคุยราคากันได้ครับที่สำคัญครับเราเขียนแบบให้ฟรีนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดท่านใดงบประมาณไม่พอครับ ธนาคารเราก็รับงานผ่านธนาคารได้ครับ หรือว่ามีเงินสดเราก็พร้อมครับ ท่านใดไม่เงินไม่พร้อมก็ติดต่อธนาคารได้เลยครับเรารับงานผ่านธนาคารเช่นกันนะครับผม คลิปนี้ครับขอบคุณพี่น้องชาวร้อยเอ็ดครับปทุมรัฐมากๆนะครับที่ให้เรามาสร้างสรรค์ผลงาน ไว้แถวนี้นะครับท่านบอกว่ามีคนสนใจ มากๆเลยนะครับผมยังไงก็หวังว่าจะได้พบกันอีกครับในคลิปต่อๆไปและจะได้มาสร้างสรรค์ผลงานที่ร้อยเอ็ดครับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ